เพื่อนๆใบไม้ร่วงโรยเกือบหมดแล้วนะคะดูสีนะคะ บรรยากาศจะหนาวนิดนึงนะคะอุณหภูมิ เริ่มจะเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ ปลายฝนต้มหนาวสาวเมืองศรีมักเอิ่นข้ามหนีนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะ แนะนำจะย่างขับไปหนีนะคะไปซองเบิงว่ามีเห็ดบอนะคะเพื่อนๆไปจ่ามันบ่มานกะยาวากันด้วยจ้ะ เพื่อนๆ <laughs> มันบ่มานอยาวากันเด้อว่าสั่น นี่จ้ะ แฮกเซอร์นะคะตุมๆจากเพื่อนๆนี่ค่ะ แนะนำจะเข้าไปก่อนนะคะในป่าหนามบ่ท่านเอาไปดอกจ้ะเพราะว่าต้องย่างเข้าไปเลิกนะคะแต่จะถ่ายรูปไว้
เพื่อนถ้าเบิ่งนะคะ
หลังจากเจอแฮกเซอร์เนาะจ้ะเนาะน้ำเอ่อยังไม่ทันได้เก็บนะคะย่างย่างเข้ามาเลิกแป๊บหนึ่งแล้วนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ เป็นเห็ดที่น้ำบ่หูจักได้จ้ะแต่ดอกน่ะน้ำว่าเป็นสไตล์พินนะคะนี่ค่ะ ดูสีนะคะ เพื่อนๆเห็ดออกอีกแล้ว นี่จ้ะ สีเห็ดนะคะ เดี๋ยวเจออีกน้ำเปิดกล่องอีกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ สีเห็ดกับใบไม้นะคะนะคะเพื่อนๆต่อนะคะผู้ใดเห็นบอกน้ำเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้า เก็บเห็ด เป็นอะไรที่แบบว่า สีใบไม้กับสีเห็ดนะคะเพื่อนๆนี่คือหลักฐานนะคะ นี่จ้ะ เพื่อนๆก็ยังมีเห็ดออกมาเรื่อยๆอยู่นะคะทั้งทั้งที่อากาศหนาวนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะดอกหนึ่งนะคะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ จุกรูขอบคุณค่ะ นี่นะคะเมื่อกี้ที่น้ำเข้ามาเนาะจ้ะเนาะ ป๊าดเพื่อนๆจ้ะ มาอเมซิ่งเยอรมนีนะจ้ะ สะอ่อนน้ำบ่จ้ะ นึกว่าแต่เห็ดจะว่ายแล้วนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ ว่าย ต้องไปช้าๆนะคะเพื่อนๆจ้ะ ถ้าเหยียบก็ขอโทษนะคะถ้ามาทำให้ตกตกใจ นี่ค่ะดอกหนึ่ง ค่ะขาวๆยังสีแนมพ่ออันนี้อยู่จ้ะ นี่ค่ะ อันนี้ใช่ไหมเนาะ แมนอยู่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่าเดี๋ยวเด้อ เน่าบ่จ้ะ ดอกเพิ่นบ่ค่อยจะสมบูรณ์แล้วนะคะเพื่อนๆขาเพิ่น บ่แข็งจ้ะแนะนำจะกบไว้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจออีกน้ำเปิดกล่องอีกด้วยจ้ะ
จะเพื่อนๆ
ต่อนะคะน้ำย่างขามาเลิกแล้วมันบ่มันเพื่อนๆกะอย่าว่ากันเด้อจ้าเด้อถืออ่ะ น้ำผ้ามายางปลา ฤดู ใบไม้ร่วงนะคะ ย่างขามาพอสองดอกนะคะเมื่อกี้นี่จะปลานะคะ เห็ดอ่าแฮกเซอร์แม่จ้าเพื่อนๆเบิ่งจ้ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้านะคะเพื่อนๆเมื่อกี้น้ำเขามาตอนแรกน้ำบ่ได้เอาเนาะจ้ะเนาะ แล้วน้ำก็เก็บไปได้หลายนะคะแบ่งให้หมู่ กินก็หลายรอบแล้วค่ะ นี่ค่ะ หรือน้ำสิเอาไปบอกค่ะเพื่อนๆจังใดน้อนี่ จักซี่ละค่ะ เดี๋ยวนะคะ เน่าหรอบ่จ้ะยังอยู่จ้ะ นี่ค่ะ เอาไปนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้น้ำพอน้ำบ่ได้เอานะคะน้ำว่าเขามาอุ้ย มีสแน็คเกอร์นะคะ นี่จ้ะ เอ้ยปลาอุดมสมบูรณ์อีหลีจ้ะเพื่อนๆ แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะเด้อน้ำขออนุญาตขีบก่อนจ้ะ ต่อเด้อจ้ะเพื่อนๆ ตัดขาไปโลดจ้ะ จะเป็นดอกใหญ่ใหญ่ดอกงามดอกตุปุอยู่โอ้ย เฮ็ดก็ได้ เดี๋ยวตัวข้างนอกด้วยน้ำจะพาเพื่อนๆไปเอานะคะตอน ตอนกลับจ้ะ เพราะว่ามันมันไกลๆก็มองที่น้ำอัน จอดรถจักรยานจ้ะ จอดอ่า รถอัน บี เอ็ม จ้ะเพื่อนๆรถส่วนโตนะคะรถเปิดประทุนจ้ะ ปื้ย เต็มมือแล้วค่ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เห็นใบไม้ร่วงลงมาป่ะจ้ะเพื่อนๆ ชมบรรยากาศนะคะ เมื่อกี้ตัดเห็ดเผิงแล้วมาแนมเห็นอีกจะดอกหนึงนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ที่น้ำพอโมหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ป้าดเพื่อนๆเอ้ย จะเป็นเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะดอกที่พระท่านได้เก็บนะคะ ตัดไปก่อนจ้ะ นี่จ้ะ โมบักใหญ่หนึ่งค่ะเพื่อนๆ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดดอกนะคะกลุ่มเดียว สั้นละค่ะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ดูใบไม้ร่วงนะคะเพื่อนๆสวยมากเลยจ้ะ จังสี่ละค่ะได้เข้าป่ามาเว้านำต้นหมอกต้นไม้นะคะไข่ เหงาไปบรรยากาศเงียบๆนะคะ มื้อนี้เพราะว่าอากาศฝนมันตกจ้ะ แต่น้ำก็อยากมาเบิงนะคะว่าจะมีเห็ดบอเนาะจ้ะเนาะปอดจักรยานไว้บักไก่นะคะเมื่อกี้ย่างขามาก็เก็บแล้วจ้ะแต่บ่ทันได้ตัดขานะคะพอหมู่เพิ่นอ๋อเพื่อนๆนี่จ้ะ อันนี้มาดูหน้านะคะเพิ่นไหว้แล้วจ้ะ อุ้ยนี่เด็จ้ะเพื่อนๆนี่ค่ะ สไตล์พินจ้ะ โอ้ย งามๆเอาออกด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ สีใบใหม่ก็สีเห็ดนะคะ เมื่อกี้สองดอกเนาะจ้ะเพื่อนๆที่น้ำเก็บมานะคะ เดี๋ยวน้ำจะตัดขาเลยจ้ะขีบก่อนตัดขานะคะ ขีบกล่องกันนะคะแล้วก็จะพาตัดขาในปลาเลยจ้ะ ปาดเพื่อนๆจ้ะ อ่อๆงามๆจ้ะ บ่มีแมงเลยจ้ะเห็ดปลานี่ บ่มีแมงกินนะคะเพื่อนๆบ่มีสแน็คเกอร์นะคะ ก็มีเพื่อนๆเพื่อนว่าสาวเมืองศรีไปหาเห็ดคือบ่เอาอัน ตะกร้าตะกร้ามันหนักนะคะ ตะกร้าที่น้ำเคยซื้อสองสามปีที่แล้วสองปีที่แล้วนะคะ มันเขาสารพอดีค่ะเพื่อนๆบัดนี้ มันหักนะคะเบิ่งจากเพื่อนๆน้ำก็เลยไปซื้อมาใหม่แต่มันใหญ่นะคะ สำหรับค่ะเพื่อนๆเขามาปลาเลือกนี่ จบคลิปไปแค่นี้ด้วยจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังคลิปของสาวเมืองศรีคนไกลบ้านเจอกันโอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย